สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์แอนค่ะ จะพาเด็กๆฝึกปฏิบัติการกระทุ้งเท้าประกอบเพลงคืนเดือนหงายนั่นเองค่ะ การกระทุ้งเท้าปฏิบัติอย่างไร อาจารย์แอนแบ่งเท้าออกเป็น3ส่วน ดังนี้นะคะ เด็กๆมาชมกันเลยค่ะ เท้าของเรานะคะ อาจารย์แอนจะแบ่งออกเป็น3ส่วน ได้แก่ ปลายเท้า จมูกเท้า และส้นเท้าค่ะ การกระทุ้งเท้านะคะ เราจะใช้ส่วนของจมูกเท้าค่ะ ส่วนที่2ในการกระทุ้งไปที่พื้นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกระแทกแรงนะคะ วางเบาๆเท่านั้นค่ะ เราเรียกว่าการกระทุ้งเท้า เช่นนี้นะคะ ทั้งซ้ายและขวาค่ะ ปฏิบัติเช่นนี้นะคะ เราจะเรียกว่าการกระทุ้งเท้าค่ะ สำหรับเท้าที่ใช้ประกอบการรำเพลงคืนเดือนหงาย เราจะนับจังหวะแบบนี้นะคะ กระทุ้งเท้าไปด้านหลังนับเป็นจังหวะที่4ค่ะ 1 2 3 4 1 2 3 4 อาจารย์แอนจะหันข้างให้เด็กๆดูชัดๆนะคะ ปฏิบัติแบบนี้ค่ะ กระทุ้งเท้านับ4นะคะ 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 เทคนิคง่ายๆให้เด็กๆฝึกแบบนี้นะคะ ถ้าสามารถท่องได้ให้ท่องไปพร้อมๆกับเท้าที่เราปฏิบัติดังนี้ค่ะ กระทุ้ง ถอย ย่ำ ย่ำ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  กระทุ้ง ถ้าเด็กๆฝึกบ่อยๆจะสามารถปฏิบัติได้นะคะ ใครที่คล่องแคล่วแล้ว สามารถนับ 1 2 3 4 ก็ได้ หรือถ้าใครยังปฏิบัติไม่ได้ สามารถท่องได้เลยนะคะ กระทุ้ง ถอย ย่ำ ย่ำ กระทุ้ง 4 จังหวะเองค่ะ ฝึกบ่อยๆ แล้วจะสามารถรำได้เหมือนกับอาจารย์แอนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย